สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแยกที่ชวาจะมาแปลบทพูดของ Airi กันนะครับ เพราะว่าคลิปแรกที่ชวาทำชวาไม่ได้แปลตรงหน้าแนะนำตัวละครเลย ยังไงก็ก่อนที่จะรับชมก็กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้ากดเสร็จแล้วก็ไปรับชมกันเลย
この戦に命を懸ける。
โคโนอิคุซานิอิโนจิโอคาเครุ ศึกนี้ข้าจะสู้อย่างสุดชีวิตไม่คิดกลัวตาย อิโนจิโอคาเครุเป็นโคโตวาสะหรือว่าสุภาษิตนั่นเองครับ ซึ่งจะแปลประมาณว่าการทำในสิ่งต่างๆโดยที่มีความรู้สึกเตรียมใจเอาไว้แล้วว่าอาจจะต้องมาทิ้งชีวิตในที่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
半蔵参上。
ฮันโซ ซังโจ ข้าจะต้องไปพบกับท่านให้ได้ ฮันโซ ฮันโซในที่นี้เชื่อว่าคิดว่าน่าจะหมายถึงฮัตโตริฮันโซหรือฉายาก็คือปีศาจดำครับ ซึ่งฮันโซคนนี้เป็นนินจาเพียงไม่กี่คนที่ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ เพราะว่าเขาได้ก้าวเดินออกมาจากโลกมืดของนินจา แล้วไปไต่เต้าทำงาน จนได้เป็นขุนนางคนสำคัญของท่านโชกุน โทคุคาวะอิเอยาสุ ซึ่งในระหว่างที่ฮันโซเป็นขุนนางก็ได้สร้างผลงานที่มีชื่อเสียงเอาไว้อย่างมากมายครับ
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
โอฮัตสึนิโอเมนิคาคารุ โยโรชิคุทาโนมุ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับท่าน ขอฝากเนื้อฝากตัวข้าด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในเร็วๆนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ